สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกท่านผู้ชมช่องฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาหาหลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะคะเป็นสูตรเดิมของงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะคะเป็นสูตรนี้นะคะที่ ที่คลิปนี้ลงให้สามสูตรแต่ว่ามันชนกัน สี่เพียงแค่สองสูตรเท่านั้นนะคะ ชนกันสามสูตร คือเจ็ดแต่เจ็ดไม่เข้านะคะมามาเข้าที่เลขสี่ที่ชนกันเพียงแค่สองสูตรเดี๋ยววันนี้จะได้นำเสนอสองสูตรนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสูตรเดิมสูตรที่สามที่สี่หลังจากที่เราลงสูตรที่หนึ่งที่สองให้ก่อนหน้านั้นนะคะสูตรนี้นะคะสูตรหนึ่ง สองลงให้ก่อนหน้านั้นก็คือ สูตรที่มันชนกันงวดที่แล้วชนกันเลขสี่ตัวเดียวนะคะงวดนี้ ชนที่ห้ากับสี่นะคะลองดูสองสูตรนี้จะชนกันมีตัวไหนที่ชนกับสองสูตรก่อนหน้านั้นหรือไม่นะคะหรือว่ามันจะหลุดไปแล้วนะคะ เรามาดูค่ะทั้งสองสูตรนี้ก็ค่อนข้างเดินดีอยู่นะคะสูตรแรกเข้ามาแล้วเก้างวดนะคะรวมทั้งงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามด้วยนะคะเราดูค่ะว่าสูตรแรกนี้เราใช้ ให้ดูเส้นสีแดงนะคะ เส้นข้างบนนี้นะคะ ใช้หลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งนะคะหลักหมื่นคือเจ็ดค่ะ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยคือสามแล้วก็บวกด้วยหลักร้อยอีกหนึ่งครั้งก็คือสามนะคะ เจ็ดบวกสามบวกสามได้เท่ากับสิบสามเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามเป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ ต่อไปเลขเด่นตัวที่สองเราจะบวกค่าคงที่หนึ่งก็คือสี่ เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่สามคือเจ็ด ก็จะได้สาม สี่ เจ็ดคือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสามสูตรแรกนะคะต่อไปดูสูตรที่สองเลยนะคะสูตรที่สองเราใช้เส้นสีฟ้าข้างล่างนะคะเส้นสีฟ้าตรงนี้นะคะ เป็นหลักร้อยบน บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักหน่วยของสามตัวครั้งที่หนึ่งนะคะหลักร้อยบนคือหก หลักร้อยครั้งที่หนึ่งคือสาม แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งก็คือแปด หกบวกสามได้เก้าบวกแปดได้ เอาได้สิบเจ็ดนะคะเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือเจ็ดเป็นเลขเด่นตัวแรก ค่ะ เลขเด่นตัวที่สองเราบวกค่าคงที่ หกนะคะเจ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบสามเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสามเป็นเลขเด่นตัวที่สอง เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่หนึ่งนะคะสามบวกหนึ่งได้เท่ากับสี่ เราก็จะได้เจ็ด สามและสี่คือเลขเด่นของหลักหน่วยล่างงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามสูตรที่สองปรากฏว่าสองสูตรนี้ชนกัน คือ ทั้งสามตัวเลยนะคะก็คือสาม สี่ เจ็ดนี่ชนกันทั้งสามตัวเลขที่ออกก็คือ แปด สี่นะคะเลขที่ออกคือแปด สี่หลักหน่วยคือสี่ตัวนี้นะคะ ตัวที่ชนกัน สาม ตัวนี้ ปรากฏว่าตัวที่มาก็คือสี่ ค่ะ ก็ ถือว่างวดที่แล้วก็เข้านะคะ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะ ต่อไปดูงวดวันที่ สิบหกธันวาเลยนะคะ งวดวันที่สิบหกธันวาเราจะได้เลขเด่นตัวไหน ข้อ ลองดูหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่น คือศูนย์ บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือศูนย์แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้เท่ากับศูนย์เป็นเลขเด่นตัวแรกนะคะ เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หนึ่งได้หนึ่ง เลขเด่นตัวที่สาม บวกค่าคงที่สามได้สี่ ก็จะได้ศูนย์ หนึ่งและสี่คือเลขเด่นของหลักหน่วยล่าง งวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามสูตรแรกนะคะ ต่อไปดูสูตรที่สอง สูตรที่สองเราใช้เส้นสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ หลักร้อยบนก็คือเก้า บวกด้วยหลักร้อยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ แล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งคือสาม เก้าบวกศูนย์ได้ศูนย์บวกสามได้เท่ากับสิบเอ่อเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะคะ ขออภัย เก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกสามได้เท่ากับสิบสองเอาเฉพาะหลักหน่วยมาก็คือสองเป็นเลขเด่นตัวแรก เลขเด่นตัวที่สองบวกค่าคงที่หกได้เท่ากับแปด เลขเด่นตัวที่สามบวกค่าคงที่หนึ่งได้เท่ากับเก้า อ้าว ทั้งสองสูตรนี้ไม่มีตัวไหนที่ชนกันเลยนะคะ ทั้งสองสูตรนี้ไม่มีตัวไหนที่ชนกันเลย เรามาดูว่าสูตรไหนจะเข้าสูตรไหนจะหลุด หรือจะหลุดทั้งสองสูตร อันนี้ก็ไม่แน่นะคะ ก็ไม่มีใครตอบได้เหมือนกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย เลขเด่น ถ้ามันไม่มีตัวไหนชน แสดงว่าเลขเด่นก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด เก้า มีหกตัวนะคะ มีหกตัว เรายังไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะเข้าตัวไหนมันจะหลุดนะคะ ดูสถิติของทั้งสองสูตรนี้นะคะ สูตรแรกนะคะ วันที่สิบหกสิงหา สี่ห้าแปด ก็เข้ามาที่แปดนะคะ วันที่หนึ่งกันยา แปดเก้าสอง ก็แปดก็เข้านะคะ แล้ววันที่สิบหกกันยา สูตรที่สองเริ่มมานะคะ สามสี่เจ็ด กับหนึ่งเจ็ดแปด ตัวที่ชนกันมีเจ็ดตัวเดียวนะคะ ก็เลขที่ออกคือห้าเจ็ด ตัวที่ชน เจ็ดตัวเดียวก็เข้านะคะ หลักหน่วยคือเจ็ดนะคะ วันที่หนึ่งตุลานะคะ แปดเก้าสอง กับสองแปดเก้า ปรากฏว่าชนกันทั้งสามตัวนะคะ ชนกันทั้งสามตัว ก็เลขที่ออกคือห้าเก้า หลักหน่วยคือเก้าก็เป็นเก้ามานะคะ ถ้ามันชนกันหลายตัว มันก็จะมีตัวให้เลือกเยอะนะคะ มันก็จะสิ้นเปลืองเงินเรา ถ้าเรามีอีกหลายสูตรเรามาตัดก็จะ ได้ตัดให้น้อยลงนะคะ วันที่สิบหกตุลานะคะ เจ็ดแปดหนึ่ง สูตรแรกนะคะ สูตรที่สองได้สองแปดเก้า ตัวที่ชนกันมีตัวเดียวก็คือแปด เลขที่ออกคือสามแปดนะคะ สามแปด ซึ่งหลักหน่วยก็คือแปด ตัวที่ชนกันก็คือแปดมานะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะคะ สูตรแรกได้ศูนย์ หนึ่ง สี่สูตรที่สองได้ศูนย์ หก เจ็ดชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะคะเลขที่ออกคือ สี่ศูนย์หลักหน่วยคือศูนย์นะคะศูนย์ก็มานะคะวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะคะสอง สาม หกกับ เก้า ห้า หกตัวที่ชนกันมีเพียงแค่ตัวเดียวก็คือหกนะคะ เลขที่ออกคือสี่ หกหลักหน่วยก็คือหกก็เข้านะคะวันที่หนึ่งธันวาคมชนกันทั้งสามตัวนะคะสาม เจ็ด สี่ชนกันทั้งสามตัว ตัวที่เข้าก็คือสี่นะคะส่วนวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะคะสิบหกธันวาคมหกสามไม่มีตัวไหนชนเลยนะคะแสดงว่าต้องมีตัวต้องมีสูตรที่หลุดนะคะแสดงว่าต้องมีสูตรที่หลุดก็ไปลุ้นกันว่าสูตรไหนมันจะหลุดสูตรไหนมันจะเข้านะคะเมื่อเรานำสองสูตรที่ลงให้ก่อนหน้านั้นมาเทียบชนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูคลิปของสูตรนี้นะคะวิธีทำในการหาสูตรที่หนึ่งที่สองนี้ก็สามารถไปค้นหาได้นะคะในช่อง YouTube ฝึกคิดสูตรหวยเงินล้านช่องนี้นะคะดิฉันลงไว้ใน playlist ให้แล้วนะคะสำหรับสูตรนี้สูตรแรกนะคะห้า หก สี่สูตรที่สอง สาม สี่ ห้าปรากฏว่าตัวที่ชนก็คือ ห้ากับสี่นะคะชนกันทั้งสองสูตรก็คือห้ากับสี่เมื่อเรามาเทียบกับสูตรที่สามที่สี่เพิ่งลงให้ สองสูตรนี้นะคะปรากฏว่ามีสูตรแรกสูตรนี้นะคะสูตรที่สามตรงนี้ชนกับสองสูตรนี้ก็คือเลขสี่นะคะแสดงว่าความน่าจะเป็นของสี่น่าจะมาในหลักหน่วยล่างในงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามมากกว่าตัวอื่นๆนะคะตัวที่ไม่ชนไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มานะคะ ก็เพียงแค่ว่าความน่าจะเป็นตัวที่มันชนมากกว่า มันก็มีโอกาสมากกว่าตัวที่ชนน้อยกว่าเท่านั้นเองนะคะถ้าเพื่อนๆมีเลขดับก็ลองเอาไปตัดดูหรือถ้ามีเลขเด่นในสูตรอื่นลองเอามาเทียบชนกับสี่สูตรนี้ดูว่ามันจะไปต่อได้อีกไหมนะคะตัวไหนมันน่าจะมาระหว่างสี่กับห้านะคะ ถ้าเราดูดีๆก็คือ สี่มาสาม ในสี่สูตรนะคะส่วนห้านั้นมาสองในสี่สูตรค่ะ ตัวอื่น มัน ไม่ชนนะคะตัวอื่นมันไม่ชนเราก็ลองให้เครดิต เลขสี่กับเลขห้านะคะใน หลักหน่วยล่างงวดวันที่สิบหกธันวาคมหกสามนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่า จะ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยสูตรทุกสูตรมีโอกาสหลุดและมีโอกาสที่จะเข้าต่อได้เท่าๆกันนะคะไม่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะ ทุกอย่างพูดไปตามสูตรตัวเลขทุกตัวที่ได้มาก็คือได้จากสูตรเท่านั้นนะคะ ก็ดูจากความน่าจะเป็นที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ละสูตรทั้งสี่สูตรนี้มีเลขเด่นเพียงแค่สามตัวเท่านั้น มีเลขเด่นสามตัวต่อสูตรนะคะ เมื่อเรานำมาชนกัน เราจะได้เลขสี่ ชนกันที่สามสูตร ส่วนเลขห้าชนกันที่สองสูตร เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง เลขแปด เลขเก้า และ เลขหก เลขสามนั้น ไม่ชนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าวันที่ สิบหก ธันวาคม หกสาม เพื่อนๆจะเฮงๆปังๆ ร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ